สวัสดีพี่น้องชาวโสภณ ผมสามเณรสมเกียรติแซ่เฮ่อ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ดำเนินรายการพี่ม.5 มีเรื่องเล่า วันนี้พบกับเรื่อง ข่าวเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่น่าจับตา เมตาเวิร์ส การพัฒนาเมตาเวิร์สยังคงเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายแห่งยังคงลงทุนและพัฒนาแพลตฟอร์ม และทุกเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับเมตาเวิร์ส AI การเรียนรู้ด้วยเครื่องจักร ปัญญาประดิษฐ์ และการเรียนรู้ด้วยเครื่องจักรยังคงถูกนำมาประยุกต์ใช้หลากหลายอุตสาหกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ รถยนต์ไฟฟ้า ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผู้ผลิตรถยนต์หลายรายเร่งพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ และขยายโครงสร้างพื้นฐานในการชาร์จ สิ่งที่น่าสนใจ การแข่งขัน